รถขับนิ่งมากนะครับ ปล่อยมือไม่มีกินซ้ายกินขวาใดๆเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอครับ เป็น Honda City ปี 1996 ครับ เกียร์ออโต้ครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสันสวยงามครับ เดี๋ยวเรามารับชมรถยนต์คันนี้โดยละเอียด ในคลิปวิดีโอนี้กันครับผม รถยนต์ Honda City ครับ Type S นะครับ ปี 1996 ครับ เกียร์ออโต้ครับ เครื่องยนต์ 1.3 ลิตร ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้รอบคันสวยงามครับ ไม่มีชนหนักใดๆนะครับ การันตีเรื่องอุบัติเหตุหนัก น้ำท่วม พลิกคว่ำ ตัดต่อ ทุกกรณี นะครับ เราทำสัญญา โดยละเอียดให้ลูกค้านะครับ หากเจอว่ารถคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุใดๆ น้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำนำกลับมาคืนเลยครับ ทางเรา คืนเงินให้เต็มจำนวน 100% ทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้าเลยนะครับ รอบคันสวยงามครับ คันนี้เป็นสี Midnight Blue สีน้ำเงินเข้มนะครับ สวยงามเลยแหละ หน้าตาสวยงามนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผม เรามาชมภายในกันครับ ภายในสวยงามครับคันนี้สะอาดสะอ้านนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ลายนี้เลยนะครับ ไม่มีขาด หรือว่าปริใดๆนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นเราค่อยไปรับชมกันอีกทีครับผม คอนโซลสวยงามนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัย power เรือนไมล์เข็มขึ้นครบหมดนะครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในยังสวยงามอยู่นะครับ น่าใช้งานครับ ไปดูเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังนะครับ มีลำโพง คู่หลังนะครับ แผงซาวสวยๆเรียบร้อยมากครับคันนี้ เบาะสวยๆสะอาดสะอ้านครับ ทำความสะอาดดูดฝุ่นมาเรียบร้อยนะครับคันนี้ เรียกได้ว่าลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ กันแดดกันฝนส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันครับผม ฝั่งคนด้านนั่ง ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับคอนโซล สวยงามนะครับ วิทยุเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ แต่เครื่องนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวจะหาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานไม่ค่อยได้ครับ มีเท้าแขนเดิมโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครับ นะครับ สวยงามนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่นะครับ เบาะหลังด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับไฟเบรกดวงที่3นั้นเห็นที่เห็นนั่นติดนะครับ ติดหมดนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ แผงประตูมี1บานนะครับ ตรงนี้ ที่เป็นตำหนิ1บานนะครับ เดี๋ยวทางเราซ่อมให้ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม มาถึงห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชี้ให้ดูว่าความเดิมของบอดี้นี้นะครับ นี่นะครับเพจเดิมโรงงานนะครับ รูนี้กลมหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับผม ไล่ขึ้นมาถึงแก้มนะครับ รอยคาดูแลกเดิมโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้พ่นกันสนิมคาดูแลกมาทั้งคันนะครับ หมดห่วงเรื่องผุได้เลยครับ นี่นะครับน็อตแก้ม เดิมสนิทไม่เคยขันออกเลยนะครับ ซุ้มโช้คเดิมๆนะครับ นี่นะครับแผงไฟวอลด้านหลังนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับคันนี้ เลขตัวถังตรงแน่นอนครับรับประกันการโอน 100% มาถึงน็อตแก้มฝั่งด้านนี้นะครับ ผมพยายามเน้นทุกคลิปนะครับให้ดูร่องรอยความเก่าของรถนะครับ รถอายุ 20 กว่าปีนะครับ มีร่องรอยความเก่ามีอดีตนะครับ ดูง่ายครับรถสวยนี่นะครับเม็ดอาร์คเดิม หมุดเดิมหมดนะครับ รถเก่าดูง่ายครับมันมีร่องรอยครับ มันมีอดีตความเก่าครับ ดูง่ายกว่ารถใหม่ๆเยอะครับ รถสวยคือรถสวยครับ หนีไม่ออกครับหนีไม่พ้นครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ ปลายปี65เครื่องยนต์เป็น 1.3 ลิตรนะครับประหยัดน้ำมันในเมืองเนี่ย10 กว่าโลลิตรนะครับผมใช้งานเองด้วยนะครับ รายละเอียดโดยรวมของรถทั้งหมดทุกคันที่ขายนี่ผมรู้หมดนะครับเพราะผมใช้งานเองด้วยเก็บงานเองด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยคอมแอร์ใหม่นะครับ ตู้แอร์ใหม่ นะครับเห็นไหมเอ่ยคอมแอร์ ด้านล่างนะครับคอมแอร์ใหม่หมดนะครับทั้งระบบ ไดเออร์ใหม่ตู้แอร์ใหม่นะครับล้างระบบใหม่วาล์วใหม่หมดนะครับ เย็นเจี๊ยบครับ สู้แดดสบายๆครับผม ขับขี่ช่วงล่างตกหลุมไม่มีดังนะครับคันนี้ ตกหลุมไม่มีดังนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังใดๆนะครับ ขับดีนุ่มนวลครับประหยัดน้ำมันมากๆครับผม นี่นะครับ นี่นะครับความเดิมนะครับของรถ เห็นไหมครับ แท่นเครื่องนะครับ เดินทางไกลได้การันตีเลยครับคันนี้ เจ้าของเดิมดูแลมาดีอยู่แล้วด้วยนะครับเครื่องยนต์แห้งไม่มีซีลใดรั่วเลยนะครับ รอบตัวเครื่องยนต์ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มใดๆเลยนะครับ ภาษีพรบปี67นะครับ มกราปี67เลยเล่มเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนเช่นเคยครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันครับผม ห้องเก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ นี่นะครับพรมไม้เดิมอยู่นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับคันนี้ด้านหลังครับ นี่นะครับยางรอง ยางกันกระแทกนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ยางนะครับยังนิ่มๆอยู่ไม่เคยโดนสีนะครับ คราบคาดูแลกนะครับความเก่าเช่นเคยครับ จี้ให้ดูช้าๆครับ ชัดเจนทุกซอกทุกมุมครับ น็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยขยับใดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่เคยชนหนักชนเบาการันตีครับผม มาถึงด้านซ้ายบ้างนะครับ เช่นเคยนะครับคราบคาวดูแลกยังอยู่ ลูกค้าบางท่านถามถ้าไม่มีคาดูแลกล่ะ เจ้าของเดิมไม่ได้พ่นจากโรงงานมาล่ะ ไม่ได้มีออปชั่นล่ะ ก็ดูสีครับ นี่นะครับ รอยถลอกแบบนี้เกิดขึ้นจากการใช้งานเดิมนะครับ ดูยังไงไม่ชนคือดูความเก่าครับสีมันซีดครับผม เห็นไหมครับ ด้านในนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครจี้ให้ดูอย่างเรานะครับ เดิมครับ ใต้แผงลำโพงครับ นี่นะฮะ น็อตฝากระโปรงครับผม ไม่เคยขยับใดๆเลยนะครับคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับ แต่เพื่อความชัดเจนเพื่อความตัดสินใจง่ายๆครับ ไฟท้ายสองข้างนี้ใสติดครบหมดนะครับไฟเบรกตรงที่3ติดหมดนะครับ กันชนหลังมีตำหนิบ้างนะครับ นี่นะครับ นิดนึงนะครับ อยากให้เก็บได้อยากให้เก็บให้บอกได้นะครับเดี๋ยวเราเก็บให้เลย โอเคนะครับ นี่ มีทับทิมแดงรองทะเบียนนะครับ City Type S นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู ฝาปิดน้ำมันนะครับ นี่ฮะ โอ้โหเดิมครับ เดิมๆครับแห้งๆครับคันนี้ สวยๆครับคันนี้ด้านหลัง รถทุกคันผมรับประกันการโอนหมดนะครับรับประกันการเดินทางไกลนะครับ มีบริการส่งครับ ก่อนถึงมือลูกค้า เราดูแลการเดินทางให้อย่างดีครับ เดี๋ยวเรามา ดูตอนสตาร์ทเครื่องกันด้วยครับผม มาดูตอนสตาร์ทเครื่องกันบ้างครับผม ติดแล้วนะครับไม่มีไฟเช็คโชว์ใดๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เดินนิ่มเงียบมากครับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากครับ แอร์เย็นเจี๊ยบหมดนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สไม่น่าห่วงครับผม คันนี้เสนอขายในราคา 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทราคานี้เราพร้อมขับส่งให้ทั่วประเทศครับ เราพร้อมขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับหรือท่านใด จะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเอง โทรนัดหมายได้เลยครับที่เบอร์ 085-210-9163 ครับผม ครับมาขับกลับไปเองราคาลดได้นะครับ ราคาเราลดให้ได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ในเล่มลำดับที่3ในเล่มนะครับ ลูกค้าบางท่านถามหาโอ้โหลำดับที่เท่าไหร่ล่ะคันนี้กี่มือล่ะ เราไม่ได้ไปเล่นบล็อกเด้งนะครับรถยนต์มือสองครับ อย่าถามหาจำนวนเลอะครับ รถยนต์ทุกอย่างหรือของทุกอย่างมันมีอดีตครับ เราเน้นกันที่สภาพที่ความพร้อมใช้นะครับ เน้นเรื่องความรับผิดชอบนะครับ ความตรงไปตรงมาของการค้าขายนะครับ เราการันตีให้เลยนะครับ เราเก็บงานให้นะครับคันนี้ พร้อมใช้ทุกอย่าง สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม